สวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาว YouTube ครับทุกท่าน เมื่อวานนี้เก็บงานยังไม่เสร็จครับ สายไฮดรอลิกแตกครับผมก็ เปลี่ยนไปครับ ทีนี้สายที่มัน มีลวดนะครับ เห็นลวดเนี่ยผมเปลี่ยนออกหมดแล้วครับ เปลี่ยนชุดเดียวเมื่อกี้นี่3เส้นครับ ถอด3เส้นครับ เปลี่ยนไปแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนแก้วครับพี่น้อง พอดีครับคุณพ่อ ก็เลยมีงานเพิ่มมาให้อีกครับของเรานี่ ขุดต่อสระลูกนี้อีกครับเพิ่มงบประมาณอีกนะครับนี่ เพิ่มออกไปนะครับโน่นเลยครับ โน่นนะ โอ้โห ครับการทำได้ดี คนจ้างเขาก็อยาก จะเพิ่มครับ แกบอกว่าผลงานของทีมเรา โอเคครับ สวยแล้วก็ บริการดีครับ ทั้งอีกยัง เจ้าของงานนี้ก็ เป็น FC ครับผมเป็น FC ช่อง YouTube ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวเรานะครับ ก็ทำให้ แบบ ราคากันเองกันเองครับราคาที่ คนจ้างพอจ้างครับคนทำทำได้ครับ ไม่มีการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบนะครับทีมงานเรานะครับ ทำให้ลูกค้าแบบ ไม่มีฟันครับไม่มีคำว่าฟันกำไรครับ มีแต่ทำให้ พออยู่ได้ครับพี่น้อง รถขุดเราพออยู่ได้ครับพอเหลือค่าน้ำมันเหลือค่าลูกน้องเหลือ พอได้ใส่งวดรถงวดล่าครับพี่น้อง แต่ถือหลายกับเฮ็ดบ่ได้คือกันครับ ถูกมากเกินไปก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถามว่าเคยมีงานขาดทุนไหม <laughs> โอ้เยอะแยะพี่น้อง มีเหมือนกันครับ โดยเฉพาะเป็นพวกงานเหมาครับงานเหมางานพวก งานผิดหวังครับ อย่างงานที่เราย้ายไปลงน้ำพองนะครับ ที่เล่นตมน่ะสถานีเล่นตมนะครับณตอนนี้ครับผม เจ้าของหน้างานครับเขาไม่สูบน้ำให้เราครับ บ่สูบน้ำให้เฮาครับไปเผาผลาญน้ำมันเล่นอยู่หัน2 3 4 มื้อ5 มื้อครับพี่น้อง แต่ก็ยังดีครับเป็นน้ำมันเขา เป็นน้ำมันเขาแต่ว่าก็ เวลาก็เป็นของเฮาคือเก่าครับเวลาก็เป็นของเรา อีกอย่างหนึ่ง เวลาเป็นของเราแล้วก็ค่าใช้จ่าย ค่าลูกน้องอะไรต่างๆก็เป็นของเราครับ ขาดทุนครับพี่น้องขาดทุนเพราะว่า ทำไม่สำเร็จครับ เจ้าของหน้างานไม่ยอมสูบน้ำให้เรานะครับน้ำมัน ท่วมขึ้นมานะครับ บอกให้เอาสนับสนุนเครื่องสูบน้ำอีกเขาก็บอกนะครับ คนที่มารับจ้างสูบน้ำน่ะก็บอกว่า เงินงวดก่อนยังไม่จ่ายเขาครับ <laughs> เขาก็เลยบ่สูบน้ำให้ครับพี่น้องบ่สูบน้ำให้ ก็เลยบ่เอาเครื่องมาเพิ่มครับ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นขบวนการเป็นสิ่งที่เราต้องได้รับผิดชอบไปด้วยครับ ก็เลย ตัดสินใจครับย้ายออกมาครับผมซานี่ SY 200C ครับกับโคมาสุ PC 210ของเสียต้าครับผม ย้ายออกมาครับวันนี้ครับ ย้ายออกมา จะไปลงที่วังสะพุงครับผมไปลงที่วังสะพุง ไปลงที่วังสะพุงนะครับเอาซานี่ไปลงที่วังสะพุง ส่วน แคทใช้ไรนะครับคันนี้ก็ สารวัตรนะครับก็อยู่ที่นี่ไปครับ ถามว่าคนขับโชเฟอร์ใหม่ได้ยังยังครับผมยังเลยยังไม่ได้ ก็จะให้โหลนล้อเหล็กนะครับไปขึ้นขับไปก่อนนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คันเล็กของเราก็งานหมดพอดีครับ ทีมขุดครับทีม ขุดดิน ทีมขุดดิน ใส่ดำนะครับ ทีมถมที่ครับทีมถมที่งานหมดพอดี ก็เลยให้โหลนล้อเหล็กไป ขึ้น ซานี่ครับ ทำโคกหนองนาครับ7 ไร่ครับตรงนั้น ที่วังสะพุงครับ งานก็ เป็นเกือบหมื่นคิวเหมือนกันครับ เป็นหมื่นคิวเหมือนกัน ตรงนั้นครับ เอา ตัวนี้ก็งานเพิ่มครับงานงอกครับงานเพิ่ม รถดำมาแล้วครับสั่งให้เสียกำธรกับ ตะเป็ดครับ มาทอยครับทอยดินนะครับตัวนี้เปิดสระออกมาอีก25 เมตรนะครับ ไอ้20ไม่ใช่25ครับเป็น30พอดีครับผม30 เมตรพอดี ฝั่งนี้30นะครับฝั่งนี้ก็30 คูณ 26ครับ คุณพ่อต้องการอยากได้ดินขึ้นไปถมตรงนี้ให้เต็มเลยครับเนี่ย ถมแปลงนี้ให้เต็มเลยครับ งานงอกเพิ่มครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวดูการทำงานต่อไปครับ ส่วนคันเล็กของเราก็วันนี้ก็ลงท่อครับลงท่อถมแปลงที่ ถมเสร็จไปเมื่อวานครับ งานเหมา ตัวนั้นล่ะพี่น้องขาดทุนครับ <laughs> ขาดทุนน้ำลงท่อครับพี่น้องท่อเง่าเหลือเกิน
งานงอกค่ะ งานงอกค่ะ ว่าสิได้ย้ายออกมื้อนี้ค่ะ คันพี่แคทค่ะ คุณพ่ออยากได้สระลูกใหญ่กว่าเดิมค่ะ ขยายให้ใหม่ค่ะนี่ มันหน่อยโพดค่ะนี่ ขยายสระออกอีกค่ะ ให้ลูกใหญ่กว่าเก่าค่ะ เอาไปเทเป็นเดินค่ะ นั่นล่ะกกตาลหมุนค่ะ ก็ยาวไปหอดเถียงเลยค่ะ งานงอกค่ะ งานงอก ว่าสิได้ย้ายออกมื้อนี้ค่ะ ยังบ่เลยบ่ทันได้ย้ายค่ะ เที่ยวแรกของเสี่ย กำธรค่ะ วันนี้เราทำงานปากบ่อค่ะ วิ่งกันสองคันค่ะ เจ้าล็อกกี้ค่ะ กับฮีโน่ค่ะ ของเสี่ย กำธรค่ะ วิ่งสองคันค่ะ ปากบ่อปากบ่อ ได้หลายเที่ยวแล้วค่ะได้หลายเที่ยวแล้ว เทให้เต็มพื้นที่นี้เลยค่ะเนี่ย อันนี้ก็ กำลังตักใส่ค่ะ วิ่งบนค่ะ วันนี้วิ่งบน <laughs> ไม่ไกลเลยค่ะ วิ่งไม่ไกลเลย น้องอเล็กยังไม่มาค่ะ น้องอเล็กยังไม่มา วิ่งสองคันค่ะ อัดเต็มกล่องค่ะ งานปากบ่อ ฮะ ท่านสารวัตร เราหาแกว่าท่านเจอค่ะ คันนี้ คันนี้หาแกยังไม่เจอ เป็นยัง
ครับแกว่าสารวัตรครับ
<laughs> หาว่าพอเนาะ เออ หาไม่เจอเนาะ มันหลายระบบเด้ แต่ละคันบ่คือกัน ถอยเข้าไปอีกค่ะ มันไกลโพด กำลังทำงานกันต่อไปค่ะ โอ้ ว่าแต่ได้บีบแตรครั้งแรกตอนนี้ <laughs> แล้วว่าแต่หาหม่องบีบแตรเจอ ในหลนมาขับรถหลนกัน บีบแตรพ้ออยู่ค่ะ หาหม่องบีบแตรพ้ออยู่ แต่ละคันมันบ่คือกัน พอค่ะ พอ โอ้ย มดกัดค่ะ โอ้ย อยู่ห้างมด หืม <laughs> เป็ดว่าก็ถิ่มใส่คักแท้ จนหัวสั่นว่ะ <laughs> เล่าหัวจะหาแก หม่องบีบแตรพ้อ <laughs> เล่าเลยดีใจ ไปได้ครับ ไปได้ ตาเป็ด ต่อแถวกันมาเลยค่ะ ท่านสารวัตร ท่านสารวัตรจกดินไว้รอแล้ว เรียงคิวกันมาเลย ว่าซั่น <laughs> เทผาดคู่เลยค่ะ ตาเป็ด ยกล้อให้เบิ่งอีกว่ะ เอาซุปเปอร์ยาวจับกล้องให้หน่อยครับ
โอ้เจ็บตีนอยู่เดี๋ยว
ฮะ
เจ็บตีน
โอ้ยเป็นตะเลียตนแล้วแถะค่ะ ข่อยหาร้านซื้อเกือบให้เราว่าทันได้อยู่ หาอันหมองซื้อเกือบรองเท้าให้ว่าทันได้อยู่บ่แม่นบ้านเจ้าของล่ะเลยบ่รู้จักหม้องไปซื้อ นะ หมดเด้น่ะน่ะนางควายหมดเด้น่ะห้างหมด โอ้โหอัดให้ เสียกำทอนค่ะ เต็มกล่องค่ะ ใส่ให้เต็มกล่องไปเลยค่ะ ต่อมาเลยค่ะต่อมาเลยท่านสารวัตรรออยู่ค่ะ ไปอีกค่ะ พอโอ้ได้มีแก่แล้วบาดนี้ เสียงดังฟังชัดแล้ว <laughs> อากาศเริ่มครึ้มๆค่ะ เหมือนฝนกำลังจะมาเลย
ลักฟังหรอกไปโจกลัก
ยังค่ะยังไม่มีเวลาค่ะ ท่านสารวัตรก็จ้วงไปจ้วงไปค่ะนี่ หลังจากที่ ตัดเอาไหมค่ะนี่ตัดขยายใหม่ค่ะตรงนี้ ก็ขุดมาได้ ไกลเติบค่ะไกลเติบ ขยายสระ ไปได้ค่ะตะเป็ด ตักใส่เต็มอุ้มเลยค่ะ ดินทรายค่ะ ดินทราย ทรายค่ะ เทิงทรายเทิงดินเหนียวค่ะ มีสโลปไปด้วยค่ะท่านสารวัตร